ห้ามพลาดเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถ Eco Car ไมล์น้อย ปีใหม่ๆ ต้องดูคันนี้ครับ Toyota Yaris 1.2 High Cross รถปี 20 นะ เป็นตัวรุ่น Black Top นะ หลังคาดำ บอกเลยรุ่นพิเศษแบบนี้ตอนป้ายแดงหาน้อยมากและมือ 2 ก็หายากด้วยนะ คันนี้จัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นแค่ 7,000 แถมได้ดอกเบี้ยต่ำ 2.39% ห้ามพลาดเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวรถทั้งหมดคันนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC เพชรยนต์ทุกท่านเลยนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้อาจจะดูแปลกตาไปบ้างนะ ที่ผมมายืนอยู่ข้างๆรถอีโคคาร์นะวันนี้ผมจะมารีวิวรถอีโคคาร์ตัวรุ่นหายากที่นานๆจะเข้ามาทีนะฮะนี่เลยใครที่หาอยู่ Toyota Yaris 1.2 High Cross เป็นตัวรุ่น High Cross นะครับเป็นตัวรุ่นพิเศษ นะครับคันนี้เป็นรถปี 2020 จะได้เป็นสีขาว Black Top หลังคาดำ อันนี้คือสเปคเดิมจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะ ใครที่หาอยู่ห้ามพลาดเลย ดูคลิปนี้เต็มๆได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาชมรายละเอียดทั้งตัวภายนอกภายในแล้วก็ตัวสเปคของเขานะครับ แต่ก่อนไปดูรายละเอียดเต็มๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่นะ เพราะว่าตอนนี้ทางเพชรยนต์เราเอารถแบบสเปคที่แบบพิเศษเข้ามาหลายรุ่นแล้วนะครับคันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะนี่ใครที่หาอยู่ต้องดูเลยนะครับมาดูกันว่าสเปคเป็นยังไงนะครับ ตัวรุ่นนี้เป็นตัวจะบอกว่ามันก็จะเหนือกว่าตัว G ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของตัวชุด part ชุดแต่ง แล้วก็ตัวรายละเอียดตัวรถที่มีการเซตช่วงล่างนะตัว ground clearance เนี่ยให้มันสูงกว่าตัวรุ่นปกติขึ้นมาอีกเล็กน้อยนะฮะด้านหน้ามาดูกันเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้าคันนี้ยังได้ไฟหน้าเหมือนตัวรุ่น G นะครับก็คือเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แต่จะได้ตัวไฟ LED นะครับ ไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้ครบเหมือนกับตัวรุ่น G เช่นกันนะครับ แล้วก็จะเพิ่มตัวลิ้นนะครับ จะมีตัวลิ้นกันชนด้านหน้าเป็นสีดำนะ ไล่มา ตลอดทั้งคันเลยนะครับ มีเรียกว่าเป็นเหมือนตัวชุดสเกิร์ตได้เลยสำหรับตัวรุ่นนี้นะ แล้วก็สเปคของเขานะครับ สีตัวนี้หลังคานะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ อันนี้คือทำมาจากโรงงานนะ ไม่ได้ไปทำเองเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าจะมาพร้อมกับตัวชุดแต่งของตัวล้อแม็กขอบ 16 นี่ คันนี้ได้แม็ก 16 เป็นลาย cross นะครับ มันจะเป็นสีดำตัดกับสีเทา 4 รูร้อยนะครับ แล้วก็ตัวสเปคเนี่ยจะได้เป็นตัวดิสหน้าดัมหลังนะครับ ส่วนตัวยางคันนี้เป็นยางของ Falken มานะ ช่วงล่างอะไรต่างๆ อันนี้เดิมหมด อันนี้คือเซ็ตสเปคเดิมโรงงานมานะ ไม่ได้ไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ใครที่หาอยู่ก็ติดต่อมาเลยนะครับ ราคานะครับประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณ 200,000 250,000ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะ ถ้าจำส่วนต่างไม่ผิด แต่ยังไงก็คุ้มครับนะ เพราะมันหายากจริง ดอกเบี้ยต่ำด้วยสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ 2.39% แล้วก็มีตัวประกันเครื่องเกียร์ให้อีกนะ ใครที่หาอยู่นะคันนี้คุ้มเลยรีบจัดเลยนะลองมาดูภายในกันหน่อยนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับภายในนะครับจะได้เป็นโทนสีดำเบาะหนังเดินตะเข็บแดงพร้อมรูระบายอากาศนะครับ แล้วก็จะได้ตัวชุดเครื่องเล่นตัวจอทัชสกรีนเนี่ยเป็นของ Toyota เลยนะครับแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะพวงมาลัย multifunction ภายในนี้คือดำล้วนเลย นะเพดานก็ดำนะครับตัดปัญหาหมดปัญหาเรื่องความสกปรกเลยนะครับเพราะว่าเวลาเลอะมันไม่เห็นรอย <laughs> อันนี้พูดจริงนะครับแต่สภาพดีนะครับมันไม่ช้ำไม่อะไรเลยนะแล้วก็ตัวแผ่นเพจเนี่ยข้างตัวรถ สติกเกอร์โตโยต้าติดอยู่เลยนะครับนี่รถปี 20 นะผลิตต้นปี 20 ตัวรหัสเครื่องยนต์จะเป็น 3NR นะครับอีโคคาร์3สูบนะครับเนี่ยเดิมหมดเลย หัวนงหัวน็อตโครงสร้างไม่มีชนหนักนะครับประตูเอยอะไรเอยนะครับกระจกเนี่ยก็ part เดิมนะครับประตูไม่มีตกนะครับประตูไม่มีตก ค่อนข้างที่จะแน่นนะเสียงเวลาปิดประตูนี่ปิดเบาๆนะครับประตูไม่มีตก นี่นะครับเนี่ยสภาพสวยหมดนะครับเป็นบุหนังหมดเลยทั้ง4บานนะตรงที่พักแขนกระจก part เดิมเบาะภายในนะครับสภาพสวยไม่ช้ำเดินตะเข็บแดงนะครับไม่มีขาดไม่มีลุ่ยนะอันนี้ใครหาอยู่มีคันเดียวในร้านเลยยังว่างยังไม่มีเจ้าของนะแล้วก็ด้านท้ายของเขานะ จะมีคำว่า cross เพิ่มเติมเข้ามาใต้คำว่า Yaris นะครับอันนี้คือติดมาจากโรงงานแล้วก็จุดแตกต่างก็คือจะมีในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตด้านท้าย เท่านั้นเองนะที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือน่าใช้นะคือตัวรุ่นนี้นะครับคือมิติตัวรถอะอย่างที่บอกไปมันจะสูงกว่าตัวรุ่นปกติอยู่ประมาณเล็กน้อยนะเพราะว่าเขามาพร้อมกับแม็กขอบ 16 นะด้วยความที่เป็นตัว feeling เหมือน Cross อะไรพวกนี้นะครับที่เขาตั้งชื่อเลยสมชื่อเขาเลยนะครับ แล้วก็ขอดูด้านท้ายนิดนึงนะครับมีที่กันสัมภาระนะครับบังสายตามีกล้องคันนี้มีกล้องหน้ามีกล้องหลังนะอันนี้ของโรงงานเลยนะ เดี๋ยวเราใส่ให้เพิ่มเติมมันกาวมันน่าจะหมดอายุแหละนะครับเป็นของโรงงานโตโยต้าโครงสร้างฝาท้ายแรงต่างตรงนี้เดิมหมด นะไม่มีการชนหนักมานะครับมีชุดซ่อมป่ายางนะนี่เป็นชุดแบบนี้นะเป็นชุด นะครับมีตัวหูลากมาให้ด้วย นะเดิมหมดเลย ซีลทางมะพร้าวนะครับ ซีลทางมะพร้าว ไม่มีชนมาแน่นอนถ้าชนมานะครับไม่ใช่สีนี้แน่นอน ต้องบอกแบบนี้ นะอันนี้เดิม449ครับ นะประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณ 250,000 นะแล้วก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 7,000 เศษๆด้วยเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.39% ทุกอาชีพออกได้หมดเลยนะครับเจ้าคอร์สคันนี้นะไม่ว่าจะทำอาชีพเกษตรกรนะครับใช้สมุดเล่มเขียวนะหรือถ้าจะเป็นค้าขายตรวจสอบหน้างานตรวจสอบหน้าร้านนะครับเอกสารใช้บิลซื้อของเงี้ยได้หมดหรือจะเป็นพนักงานบริษัทอันนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับก็คือสลิปเงินเดือนนะครับหรือหนังสือรับรองข้าราชการก็ใช้บัตรข้าราชการนะ wave statement ออกไปเลยหรือจะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถได้เลยนะอนุมัติในครึ่งชั่วโมง นะครับแบบลูกค้ามาตอนเช้าเซ็นรอผลครึ่งชั่วโมงเอารถกลับเลยเพราะว่ารถของที่ร้านน่ะเราแต่ละคันน่ะ มันพร้อมอยู่แล้วนะครับคือพร้อมใช้พร้อมขายเลยมาถึงปุ๊บเลือกปุ๊บจัดไฟแนนซ์เอากลับได้เลยอันนี้เราทำจริงนะเราไม่ได้พูดเล่นๆนะอันนี้คือเรื่องจริงนะอ่ะก็ฝากกันไว้นะรายละเอียดส่วนนี้ถ้าต้องการก็โทรหาผมได้เลยนะเบอร์ด้านล่างติดต่อหาผมได้เลยโอ๊ตเพชรยนต์นะมาดูกันต่อนะครับ ด้านขวาเหลี่ยมมุมคมสันนะครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับเนี่ยให้ดูก่อนเนี่ยขอบเส้นสายตัวรถ นะ ด้านข้างไม่มีเบียดไม่มีแปะนะไอ้ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่ามันยากมากถ้ามันมีกระแทกกระเทิกมานะมันแกะตรงเนี้ยนะโอ้โหทำยาวเลยแต่นี่คือของเดิม อันนี้คือของเดิมที่ตกแต่งมานะแล้วก็ภายใน ฝั่งขวานี้เบาะเบอะก็ไม่ช้ำอะไรเหมือนกันเลยนะครับน่าจะมีการใช้แต่ว่าน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่นั่งนะไม่ค่อยเด็กไม่ค่อยมีพวกรอยขีดอะไรพวกนี้เนาะ เนี่ยสภาพสวยๆเพดานสะอาดสะอ้านกระจก part เดิมนะแล้วก็กระจกเนี่ยเปิดปิดไฟฟ้าทุกบาน นะครับเป็นไฟฟ้าทุกบานเลย แล้วก็ฝั่งคนขับนะครับนี่ผมขออนุญาตขึ้นนิดนึง เป็น Push Start Engine เดี๋ยวลองนั่งเลย แล้วเบาะเขานุ่มนะครับ เบาะเขานุ่มแล้วมันกว้างด้วยตัวปีกตรงนี้มันสูงมันก็จะบีบตรงบริเวณลำตัวเรา มันไม่โยก นะ นี่นะนั่งสบายนั่งสบายเบาะนุ่มเบาะหนังนุ่มมากสัมผัสดีนะครับได้ Push Start Engine นะครับแล้วก็ได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function 3 ก้านแล้วก็ได้เลขไมล์ที่ 88,000 โล นะครับเนี่ยดูเลขไมล์ ไมล์น้อยนะครับเห็นไหมดูเลขไมล์ นะครับเช็คประวัติได้ นะครับเช็คประวัติได้เลยไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ส่วนตัวจอทัชสกรีนใช้งานทำงานได้ปกตินะครับเชื่อมต่อ Bluetooth Audio ได้นะครับ Android Auto ได้เสียบ USB AUX ได้นะครับนี่ Air Auto อะไรต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟส่องแผนที่ มีกล้องด้านหน้านะอันนี้อย่างที่ผมบอกไปเป็นของจากโรงงานเลยนะครับที่เขาติดมาให้ นะอ่ะโอเคนะครับน่าใช้นะครับย้ำเรื่องคุณสมบัติของผู้เช่าซื้ออีกทีหนึ่งนะครับคุณสมบัติผู้เช่าซื้อก็ทุกอาชีพอย่างที่แจ้งไปพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจเกษตรกรนะครับค้าขายเจ้าของธุรกิจออกได้หมดมีไฟแนนซ์เซ็นทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับ ส่วนเรื่องสอบถามการข้อมูลการออกรถอะไรพวกนี้ก็โทรหาผมได้เลยเบอร์ด้านล่างติดต่อผมโอ๊ตได้เลยนะครับเดี๋ยวดูรายละเอียดตรงนี้ให้นะครับ มาดูกันต่อนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะลองดูรายละเอียดคันนี้ให้จบก่อนนะเพราะว่ามันเป็นรถที่นานๆเข้ามาทีนะผมพูดเลยว่าได้ไปคุ้มแน่นอนเพราะในตลาดเนี่ยหายากมากลองไปค้นหาดูได้เลยตัวรุ่นนี้ตอนป้ายแดงมันมีน้อย นะครับพอเป็นมือสองมันก็หายาก มาดูกันนะครับคันนี้เครื่องยนต์ VVTiE นะ94แรงม้านะครับเครื่องยนต์เบนซินเลย นะฝาดำแบบนี้นะครับ3สูบ นะระบบทำความเย็นเนี่ยทำความเย็นปกตินะเย็นๆเลยเย็นฉ่ำไม่มีปัญหา นะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างเองนะครับทุกจุดจะเดิมหมดนะครับ เบ้าซุ้มโช้คตะเข็บเม็ดอาร์คตามร่องต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์มกนะครับเนี่ยไล่มาจนถึงตัวคานหน้าตัวแผ่นปิดคานหน้ากิ๊บล็อกทุกตัวติดอยู่ครบนะครับแล้วก็ฝั่งด้านหน้าซ้ายเหมือนกันนะครับสภาพเดียวกันคือไม่มีการชน นะโครงสร้างสภาพเดิมนะไม่มีผิดรูป ดูได้เลยนะครับใครที่ดูรถไม่ออกนะครับว่าไม่มีความรู้เรื่องการดูรถมือสองเนี่ยลองดูคลิปแบบที่ผมรีวิวนี้ก็ได้นะครับเน้นความเดิมครับเนี่ยถ้าเรามองด้วยตาเปล่ามันก็จะเดิมหมดรูน็อตอะไรพวกนี้มันจะมีความกลมมันจะไม่มีผิดรูปนะถ้ามันผิดรูปมาหรือมันดูแล้วมันไม่เดิมก็อาจจะมีการซ่อมอะไรมาต่างๆนานาก็แล้วแต่ไปแต่คันนี้คือเดิมทั้งคัน นะครับเป็น part แท้ของโรงงานมาเลย นะครับ ก็ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาครับ 449,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 7,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้รถปี 20 ได้ดอกเบี้ยพิเศษต่ำมาก 2.39% เริ่มต้นออกได้ทุกอาชีพติดต่อมาด่วนมีแค่คันเดียวนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับฝากกันกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช่องกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่อัปเดตข่าวสารของทางเพชรยนต์สำหรับวันนี้ผมโอ๊ตเพชรยนต์และทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ